ก็เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเขียวฟินกันตามที่เห็นนะครับ SPX โอ้โหกับ 20%เพื่อนๆ WIF 14% Hive 14% Fartcoin 11%ก็ดูเหมือนว่ามีมก็ยังแรงอยู่นะในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู Bitcoin ฮะขึ้นมายืนอยู่เหนือ 10,000 ขออภัย 110,000 ได้แล้วนะครับ all time high นะฮะ ขอเปิดเพลงนี้นิดนึง
Get the fuck out of bed, bitch, go.
โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของเรากันนะครับนะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ขอพาไปดูที่ Japan Prime Minister ก่อนนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้คนมองว่าน่าจะลาออกหรือเปล่าในปี 2025 เพราะเรารู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะดีอย่างที่เราได้คุยกันไปในคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้ฮะ เหตุผลคนจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นนะครับที่สูงขึ้นถึง 3.5 3.6 ในตอนนี้นะครับ สูงที่สุดในรอบ 25 ปีนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงสูงขนาดนี้พี่เข้ม ก็คือไม่มีคนซื้อไงนะครับ <laughs> ในตอนนี้ก็ได้ส่งผลให้มันพุ่งสูงขึ้น ผลตอบแทนสูงขึ้น สูงเรื่อยๆฮะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนซื้อนะครับในตอนนี้เพราะว่าคนกังวลในเรื่องของสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะดีนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของ debt to GDP นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระดับที่ 2 นะเพื่อนๆรองจากซูดาน ซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของโครงสร้างประชากรนะครับที่คนที่มีอายุเยอะเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ซึ่งคนที่มีอายุน้อยเด็กๆเนี่ยน้อยลงคนเกิดน้อยลงนะครับ คนไม่ค่อยจะมีลูกนั่นแหละนะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้ productivity ในประเทศเนี่ยต่ำลงไปนะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้ debt to GDP มันพุ่งสูงขึ้นตามที่เห็นนั่นแหละนะครับ เป็นที่ 2 ของโลกนะเพื่อน แล้วก็ที่ 1 ถ้าในประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ ทีนี้ถามว่าแล้วญี่ปุ่นจะทำยังไงดีนะครับ ข้อมูลจากทางคุณแรนนูเนอร์นะฮะ ก็เลยได้ว่ามี 2 อย่างนะครับนะ พิมพ์เงินนะครับ ซื้อพันธบัตรมันซะเองเลยนะครับ ก็จะส่งผลให้มีการ พุ่งขึ้นสูงของอัตราเงินเฟ้อนะครับนะนี่หลายคนรู้อยู่แล้วเนาะปริ้นเงินบิตคอยชอบเลยนะถ้าปริ้นเงินนะฮะแต่เงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นนะฮะหลังจากนี้นะครับหรือขึ้นดอกเบี้ยแต่หากขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะเจอเคสสำหรับตัวเยน carry trade กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าตอนที่เกิดเยน carry trade ตอนนั้นเนี่ยราคาบิตคอยนะเพื่อนๆ5 สิงหาผมจำได้เลยนะฮะ ร่วงลงมาถึง 49,000นะฮะ ญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยฮะไปยังลงมาแล้วคือเป็นหลุมเลยนะ แล้วขึ้นเลยฮะขึ้นมา 100% แล้วนะตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะเพื่อน <laughs> หลังจากที่เกิดอีเวนต์เยน carry trade ในช่วงที่ผ่านมานะครับ หากใครที่ไม่รู้จักนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือเรารู้อยู่แล้วนะว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันต่ำมากเพื่อนๆก่อนนี้ถ้าเราดูนะฮะติดลบอะคือพูดง่ายๆเลยว่ากู้เงินฟรีๆอะนะไม่เสียดอกเบี้ยพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะฮะ ก็มีบางส่วนหรือว่ามีส่วนใหญ่นะผมไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่นะฮะได้ทำการกู้เงินญี่ปุ่นเปลี่ยนเป็นเงิน US แล้วเอาไปฝากเงินปันผลอารมณ์เหมือนคุ้นๆอีเวนต์ของบ้านเรานะครับนะที่กู้เงินดอลลาร์เอามาฝากบ้านเรานะดอกเบี้ยแบบ 10% นะครับ ก็เกิดอีเวนต์ ตอนนั้นนะฮะที่บ้านเรานะ อันนี้ที่ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ คนกู้เงินญี่ปุ่นไปฝากที่สหรัฐได้ยิวอิ่มๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงถ้าเขาเลือกในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าหากมีการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังไงคนที่กู้เงินจากญี่ปุ่นมาเนาะก็จะต้องเตรียมเงินไปคืนแล้วแหละเพราะว่าไม่ใช่ free money แล้วนี่ต้องขายหรือว่าต้องถอนเงินดอลลาร์จากทุกที่ทั่วโลกนะฮะเอาไปเตรียมคืนนะครับให้กับทาง ญี่ปุ่นนะครับนะก็อาจจะส่งผลให้มีการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ยิวของสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นอีกนะครับแล้วถ้ายิวของสหรัฐพุ่งขึ้นอีกเนี่ยนะฮะประเทศอื่นก็อาจจะต้องแข่งกันขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า ซึ่ง แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนี้ทั่วโลกมันเยอะขนาดไหนนะขึ้นดอกเบี้ยไปก็มีแต่จะยับนะเพื่อนๆก็เลยได้ว่าไม่มีทางออกไหนที่ดีเลยนะในตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ แต่ผมว่ามันโอเคนะ หมายถึงว่าเวลาที่มันจะเกิดวิกฤตอะไรอ่ะเราจะต้องไม่เห็นความหวังอยู่แล้วเพื่อนๆพูดตามตรงนะฮะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องไม่รู้เฮ้ยมันจะแก้ยังไงวะดูเหมือนว่าจะไม่มีหนทางเลยแต่ผมว่าเดี๋ยวมันคงมีอ่ะมันคงมีอะไรบางอย่างนะครับแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าบิตคอยยังไงมันก็จะผ่านกรณีแบบนี้ไปได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราดูนะตั้งแต่ตอนปี 2020 2022 2023 นะครับ war นะครับโควิด แบงค์พังนะฮะ yen credit unwinding นะฮะ บิตคอยพัมกระจุยกระจายเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็มีแต่แค่ชาวบิตคอยเท่านั้นที่รู้ว่ามันเป็นอีเวนต์แบบนี้นะครับ แต่คนที่ไม่ชอบบิตคอยก็ยังไม่ชอบต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูกราฟนะครับ Meta Planet นะครับที่เป็น MicroStrategy สาขาญี่ปุ่นตอนนี้พัมไป 900 แล้วเพื่อนๆ พุ่งมาจาก 700 นะขึ้นแบบ 30-40%ในระยะเวลา 1-2 วันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เห็นเลยแหละว่าเงินจากญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าเงินจากนักลงทุนที่ญี่ปุ่นเนี่ยดูเหมือนว่าจะหาทางออก โดยไปพึ่งบิตคอยนั่นเองในตอนนี้ และหลังจากนี้กำลังจะเกิด short squeeze หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูนะฮะ Top 10 most short stock in Japan เพื่อนๆ คนเปิด short ซะเต็มข้อเราเต็มแข้งที่ญี่ปุ่นฮะ Meta Planet เลยเพื่อนๆ คนแห่ short Meta Planet เพราะว่ามองว่า Bitcoin เตรียมจะจบแล้วเพื่อนนะฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่คน short เยอะมากๆ อารมณ์เหมือน MicroStrategy ก็โดน short เยอะมากๆ หลังจากนี้จะกำลังจะเกิด short squeeze หรือเปล่า ถ้าราคาบิตคอยยังไปต่อนะ คนที่เปิด short กำลังจะระเบิดหรือเปล่าฮะ คงไม่มีใครรู้ แต่ถ้าเกิด short squeeze ราคาบิตคอยก็จะพุ่งไปอีก เลยแหละหลังจากนี้ครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ตอนนี้เม็ดเงิน stablecoin นะครับ USDT พุ่งเข้ามาที่ Exchange นะเพื่อนๆ 46,900 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เข้ามาแบบสูง all time high เลยนะ โอเคมาก ๆ เลยเพื่อนๆ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดเงิน stablecoin หลั่งไหลเข้าไปใน exchange ขึ้นเรื่อยๆ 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 ดูราคา Bitcoin ฮะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าราคาบิตคอยน์มันพัมเพราะว่ามีคนซื้อถูกไหมนะครับ ซื้อจากอะไรฮะ ก็คือซื้อจาก stablecoin USDT USDC อะไรก็ว่ากันไปตอนนี้มาแล้วชาร์ตสีม่วงๆตัวนี้ all time high ไปแล้วฮะ เมื่อไรก็ตามที่ USDT ใน chain เริ่มแห้งนิดนึง ดูราคา Bitcoin ฮะ ซึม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  พุ่งขึ้นมา โอ้โห parabolic move พุ่งขึ้นมา โอ้โห พัมเลยฮะ ทีนี้จะไปดูกราฟบิตคอยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยัง bullish เต็มข้อนะฮะ week ยัง cross ขึ้นมา เพิ่ง cross ขึ้นมา 2 อาทิตย์เองนะเพื่อนๆ cross ขึ้นมารอบที่แล้วเนี่ยเป็น100วัน cross ขึ้นมาช่วงก่อนนี้ก็เป็น100วันนะครับ ก็หวังว่ารอบนี้จะขึ้นเป็น100วันแล้วกัน ถ้าขึ้นเป็น100วันเนี่ย200,000มีหรือเปล่า หรือว่า150,000มีหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูtime frame month ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ ยังไม่ได้cross ตัดลงมาอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูtime frame day ก็มีสัญญาณเขียวตั้งแต่วันที่ 19 April แล้ว ซึ่งวันนี้มีสัญญาณเขียวมาหลาย ๆ ตัวเหมือนกันนะ ผมได้โพสต์ไปใน Discord เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายตัวตามนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ได้ support ก็ดูตรงนี้กันได้นะเพื่อน มีหลายตัวที่เขียวขึ้นมา แต่ถ้าใคร support ก็อย่าลืมเข้าไปในห้อง MACD เขียวแรกตรงนี้นะครับ มันจะอัปเดตทุกๆวันนะครับ เราจะได้รู้ว่ามีเหรียญไหนที่เขียวแล้วนะครับใน time frame day นะครับนะจะได้ไม่พลาดกราฟที่สำคัญในโลกคริปโตนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะในเรื่องของ M2 Global Supply นะครับ ตอนนี้ก็ on progress เพื่อนๆกำลังไปเรื่อยๆอยู่นะครับนะ ซึ่งถ้าเรามองว่ามันจะไป ตามนี้จริงๆนะฮะ ก็จะไปจบหรือว่าจะไปอยู่ที่ราวๆ170,000ก่อน อันนี้พักตัวก่อน พักตัวครั้งแรกประมาณ170,000อ่ะก็เดี๋ยวเราดูหลังจากนี้กำลังจะเกิด impulse หรือเปล่า impulse หรือเปล่านะครับนะ เตรียมจะพัมอีกหนึ่ง leg up หรือเปล่า นี่จับจ้องกันให้ดีนะฮะ ทีนี้จะไปดูมุมมองจากทางตำนานนะครับ อย่างคุณเรดาริโอนะครับ ที่ได้พูดถึงในเรื่องของ US Debt Downgrade ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ที่ปรับจาก Triple A เป็น Double A1 นะครับเขาได้บอกนะครับว่าการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือในครั้งนี้นะครับ คือประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับนะเขาบอกว่าเขาให้คะแนนแค่ความเสี่ยงที่รัฐบาลจะไม่ชำระหนี้เท่านั้นนะฮะแต่เขาไม่ได้รวมความเสี่ยงที่รัฐบาลจะพิมพ์เงินเพื่อจ่ายหนี้ฮะแต่ผมว่าสหรัฐ จ่ายหนี้อยู่แล้วแหละ แต่ก็คงจะพิมพ์เงินจ่ายหนี้นะครับนะ ซึ่งก็จะทำให้มูลค่าของเงินที่ผู้ถือพันธบัตรได้รับเนี่ยลดลงนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเงินมันระเหยหลังจากที่มีการปริ้นเงินนั่นแหละ อันนี้ผมว่าหลายคนรู้อยู่แล้วโดยเฉพาะแฟนๆบิตคอยนะฮะ สรุปก็คือผู้ที่ถือพันธบัตรเนี่ยอาจขาดทุนจากเงินที่ด้อยค่ามากกว่า เงินที่จะไม่ได้รับอีกนะครับ คือถ้าสหรัฐเบี้ยวหนี้ อาจจะไม่เท่ากับเงินด้อยค่า คือต่อให้ คือมันก็ไม่มีดีทั้งสองอย่างนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเงินด้อยค่าหรือว่าไม่ใช้หนี้นะครับนะไม่มีอะไรดีเลยนะครับนะในตอนนี้ฮะแล้วก็ถ้าเราดูนะครับไม่ใช่แค่สหรัฐนะครับที่ยิวเนี่ยพุ่งสูง ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่ยิวพุ่งสูง เพราะว่าไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วนะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกที่ทั่วโลกฮะ โอ้โห เสียวๆเหมือนกันนะเพื่อนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเหมือนกันหลังจากนี้ยังไงก็ระมัดระวัง แต่ผมว่าคนที่มีบิตคอยอาจจะไม่ได้สะสมที่เยอะก็คงจะอุ่นใจนะครับ หรือคนที่ไม่เคยสนใจบิตคอยหรือว่าดูๆอยู่ ก็อาจจะมาสนใจเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ากลัวว่าเงินของตัวเองจะระเหยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลามันระเหยเนี่ยแต่คือผมก็ไม่ได้อยากจะคิดไปขนาดนั้นนะฮะว่าเงินมันจะระเหยแบบ hyperinflation แบบ1 trillion ซื้อไข่ไก่ได้ 2 ฟองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ extreme prediction ไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมก็ ไม่รู้สินะฮะถ้ามันเป็นแบบนั้นอีก 10 ปีล่ะนะครับนะนี่ก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่การกระจายความเสี่ยงหรือว่าการไม่ถือไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ ที่ควรจะต้องศึกษากันด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกนะครับซึ่งพอคนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไง สินทรัพย์ที่มีความ scarce เนี่ยก็จะอยู่ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับ silver palladium นะฮะตอนนี้พัมกันหมดเลยเพื่อนๆบิตคอยก็พัมเหมือนกันและหากใครนะต้องการ support ช่วงนี้อย่าลืมนะฮะสามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับก็สามารถ support เนื้อหาพิเศษตรงนี้กันได้นะเพียงวันละ15 บาทเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมเข้าไปใน Discord ดูในเรื่องของกราฟต่างๆกันได้ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนกันด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่ได้รวบรวมกันมานะครับขอบคุณทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ